เมื่อกี้เมื่อกี้มีพี่เขาตะโกนบอกว่าอย่าไห้เด้อย่าไห้เด้
ไม่มันคิดถึง
เออมา
คือมัน นุก ไม่รู้อ่ะ อ่ามันมีหลายคำที่จริงๆนุกนุกนุกเป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบอ่านเรื่องเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วทีนี้มัน มันเยอะมากไง แล้วนุกก็รู้รู้ด้วยว่าปายก็ต้องก็ต้องมีความรู้สึกแล้วคำบางคำที่เราอ่านซึ่งมัน มันไม่มีผลกับใจเราเลยอะไรประมาณนี้มันไม่มันไม่มีผลดีเลยอ่ะ มันเหมือนเขา เราสร้างเสียงหัวเราะใช่ไหม แต่มันเหมือนเขาไม่รักเราเลยอะอะไรประมาณนี้ บางคนนะ จริงๆ
เอามามา
จริงๆถ้าคนจะได้คนที่จะได้เห็นน้ำตาผมเนี่ยมันยากมากนะ ขอบคุณนะ
บอกคุณแล้ว เรื่องไหนที่มันไม่ไม่น่าไม่น่ารับรับรับรู้อ่ะคุณก็รู้ให้มันน้อยๆเออ
ผม ผมก็เป็นคนคิดมากไม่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 ต่างจากไปไป แต่ว่า ผมก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่า ผมผมจะต้องดูแลไว้ปลายไง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะอ่อนแอนิดหน่อยนุกต้องขอโทษด้วยพี่ด้วยนะ
โอ้ มี มีแต่ทุกคนให้เป็นเป็นกำลังใจคุณเสมอเนี่ย
ครับ
คุณสู้คุณต้องสู้สู้ทุกคนยังสู้สู้คุณรู้ไหมว่าวันนี้ฝนตกอ่ะดูทุกคนอ่ะมาให้กำลังใจขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลไหนเลยที่คุณจะต้องยอมแพ้ในวันนี้นะ อ่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆที่มาในวันนี้ทุกคน